วัยรุ่นหมื่นล้าน ทำธุรกิจตั้งแต่อายุ 17 ปี คุณ Austin Russell วันนี้ครับ Invest Tomorrow จะนำเกร็ดเคล็ดลับนะครับ และมาทำความรู้จักเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะลงทุนหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจนะครับสำหรับกลุ่มน้องๆวัยรุ่นนะครับที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับหนึ่งในนักธุรกิจ วัยรุ่นนะครับที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับ ก็ต้องยกให้ผู้ชายคนนี้ครับ คุณ Austin Russell นะครับตัวเขาเองเนี่ยปัจจุบันนะครับเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่มีชื่อว่าเป็นตัวเซนเซอร์นะเซนเซอร์ที่มีชื่อว่า Lumina นะฮะ โอ้โห Lumina เนี่ยเป็นอุปกรณ์เซนเซอร์นะครับที่ติดอยู่ในรถยนต์นะครับรุ่นใหม่ยุคใหม่นะครับที่ใช้ลักษณะของการที่เป็นรถ automation เนี่ยขับแบบอัตโนมัตินะครับมันจำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ ในการใช้เซ็นเซอร์ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็การเก็บภาพมาประมวลต่างๆนะครับสำหรับคุณ Austin Russell นะครับเขาเป็นนักธุรกิจนะชาวอเมริกันนะครับเกิดในปี 1995 นะครับ นิสัยใจคอของเด็กคนนี้นะครับปัจจุบันอายุประมาณ 27-28 นะโดยประมาณนิสัยใจคอของเขาเนี่ยตอนเด็กๆลองย้อนกลับไปดูนะว่าตอนเด็กๆเราเป็นยังไง แล้วทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้และทำไมคุณ Austin Russell เขาถึงเติบโตมาแล้วเขาทำธุรกิจตัดสินใจลุยมาทำธุรกิจตั้งแต่อายุ 17 นะครับตอน 2 ขวบครับ เด็กชายออสตินฮะสามารถท่องจำตารางธาตุได้หมดแล้วโอ้แม่เจ้าเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะครับตารางธาตุ แสดงว่าเขามีความอัจฉริยะอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับตอนอายุ 11 ขวบครับเขาเริ่มมีการดัดแปลงเครื่องเล่นเกมนะครับ ถ้าใครรู้จักสมัยนั้นก็เรียกว่า Nintendo นะครับ Nintendo DS นะครับ ให้เป็นโทรศัพท์มือถือเพราะพ่อแม่ไม่ได้ซื้อให้ ทำยังไงผมยังคิดไม่ออกนะ งั้นมันยังนึกไม่ออกเลยว่าเขาทำยังไงนะครับเนี่ยเขาสามารถดัดแปลงเครื่องเล่นเกมนะครับให้เป็นโทรศัพท์มือถือได้ถือว่าเป็นระดับอัจฉริยะเลยนะครับ พออายุ 13 ครับเขายื่นจด สิทธิบัตรนะครับเกี่ยวกับเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะครับที่มีการตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติได้นะครับแสดงว่าเขาเองก็มีความสามารถมีทักษะและเป็นคนใฝ่รู้ตั้งแต่เด็กนะครับบางคนก็อาจจะมีความอัจฉริยะอยู่ในตัวครับแต่ถ้าเราไม่ได้รับการส่งเสริมนะครับแล้วก็ไม่มีการใฝ่รู้พัฒนาตัวเองก็อาจจะไปไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้นะครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนมีความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากจะศึกษาหาความรู้อยากจะพัฒนาตัวเองครับ เขาก็เริ่มเข้าเรียนนะครับเข้าเรียนในระดับมัธยมนะครับก็ทำเรื่องของโปรแกรมเขียนเรื่อง programming ด้วยนะครับทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำในเรื่องของพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับแล้วถามว่าเขาได้ความรู้มาจากไหนในการที่จะนำมาทำเรื่องของการเขียนโปรแกรมทำเรื่องของพวกฮาร์ดแวร์พวก IoT อะไรต่างๆนะครับคำตอบก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เรียนรู้จากวิกิพีเดียนะครับแล้วก็จาก YouTube นะครับก็เรียนรู้จากตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโลกของ การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่รั้วของโรงเรียนและรั้วของมหาลัยต่อไปครับมันอยู่บนโลกออนไลน์ถ้าเราใฝ่รู้ถ้าเราตั้งใจมันมีความรู้อยู่เต็มไปหมดเลยครับในการที่เอามาประยุกต์ใช้นะครับจนกระทั่งครับเขาอายุ15ปีนะครับเขาก็มีโอกาสนะฮะได้เข้าไปเป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะครับในสถาบันที่มีชื่อ Beckman Laser Institute นะครับ ของมหาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งเขาเองครับเวลาไปเข้าไปฝึกงานนะครับเป็นผู้ช่วยนักวิจัยครับเขาก็ได้ไปรู้จักกับเทคโนโลยีตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Light Detection and Ranging นะครับหรือตัวย่อก็คือ LiDAR นั่นเองนะครับตัว LiDAR เนี่ยนะครับเป็นเทคโนโลยีนะฮะในการที่จะประยุกต์ใช้ในเรื่องของตัวแสงเลเซอร์นะฮะในการวัดระยะของวัตถุโดยรอบนะครับแล้วก็มีการสะท้อนกลับมานะครับเพื่อประมวลผลเป็นรูป3มิตินะท่านเริ่มเห็นเค้าลางไหมครับว่าเขาเข้าไปเนี่ยเขาเห็นตัวเทคโนโลยีตรงนี้ บางคนก็ไม่ได้คิดต่อฉันก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยทำให้มันเสร็จๆไปนะครับแต่ขณะที่รัสเซลเขาเห็นตรงนี้ครับเขาก็มองเห็นว่าเฮ้ยตัว LiDAR เนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี่เองนะครับและเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในการที่จะนำมาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการทำรถยนต์ไร้คนขับเพราะรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยมันต้องใช้การ detect มันต้องใช้การเซ็นเซอร์นะครับและตัว Light Detection ตัว Ranking เนี่ยหรือตัว LiDAR เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเพราะการที่รถยนต์ไร้คนขับอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับมันต้องอาศัยเทคโนโลยีที่เป็นตัว LiDAR นี่แหละเข้ามาช่วยในเรื่องของการจับวัตถุที่อยู่บนถนนนะครับขณะมีการขับเคลื่อนทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆต่างๆนะครับในปี 2012 ครับตอนนั้นคุณรัสเซลก็อายุ 17 แล้วนะครับก็ยังเรียนอยู่ในชั้น ในมัธยมนะครับอายุ 17 ครับคุณรัสเซลตัดสินใจครับในการที่จะ ตั้งบริษัทของตัวเองครับที่มีชื่อว่า luminar technologies นะครับและบริษัทนี้ครับทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์เซ็นเซอร์จากเทคโนโลยีของ LiDAR นะครับสำหรับการไปติดตั้งในรถยนต์ไร้คนขับนะครับ 17 ปี ตัดสินใจเปิดบริษัทแล้วย้อนกลับมาดูครับ 17 ปีเรายังเรียนอยู่หรือเปล่านะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องคิดนอกกรอบไปแล้วนะครับการเรียนอย่างที่บอกนะครับในรั้วโรงเรียนก็ระดับหนึ่งครับแต่ถ้าคุณมองไปข้างนอกมันจะมีความรู้ที่เป็นความรู้ใหม่สดมากกว่าในรั้วโรงเรียนมากกว่ารั้วมหาลัยเยอะไปหมดเลยนะครับหลังจากที่คุณรัสเซลจบชั้นมัธยมครับเขาไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยครับที่มหาวิทยาลัย Stanford University ครับ เขาเรียนไม่จบนะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียนไม่จบไอ้คำว่าเรียนไม่จบเนี่ยไม่ใช่มีความสามารถไม่เรียนนะแต่นะครับขณะที่เขาเรียนครับเรียนไปได้6เดือนครับเขานำเสนอไอเดียเรื่องของเซ็นเซอร์ของเขาครับเป็นพวกสตาร์ทอัพแหละนะครับก็อาจจะไป pitch งานต่างๆโครงการของเขาครับได้รับเงินทุนเนี่ย3ล้านบาทครับจากคุณปีเตอร์เชนะครับคุณปีเตอร์เชเนี่ยก็คือเป็นผู้ก่อตั้งนะเป็นอดีตผู้ก่อตั้งของ PayPal แล้วก็ เป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับคุณปีเตอร์เทเนี่ยลงทุนเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เขาก็ลงทุนกับตรงนี้นะครับทำให้คุณรัสเซลเนี่ยฮะตัดสินใจนะครับในการจะลาออกจากรั้วมหาลัยเพื่อมาทำธุรกิจตัวเองอย่างจริงจังเพราะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับหากรอให้เรียนจบ4ปีเนี่ยแล้วค่อยมาเริ่มทำธุรกิจครับเขาเชื่อว่าถึงตอนนั้นเขาก็อาจจะสายไปแล้วไม่ทันตลาดแล้วนะครับเพราะคิดได้ตอนนี้ทำได้ตอนนี้ทำเลยนะครับแล้วความคิดความฝันของคุณรัสเซลก็เป็นจริงครับเขาก็ได้รับการออกมาพัฒนาระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆครับจนกลายเป็นตัวแบรนด์ Luminar นะครับแบรนด์ Luminar ครับมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเซ็นเซอร์ครับที่เหนือกว่าคู่แข่งมากๆนะครับโดยเขาบอกว่าอย่างนี้นะ บริษัทของเขาเนี่ยผลิตอุปกรณ์ของ ที่สามารถในการจับภาพนะจับภาพได้คมชัดกว่าคนอื่นเนี่ย50 เท่านะครับและไกลกว่า10 เท่าเลยทีเดียวนะครับถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะเขาใช้เทคโนโลยีเรื่องการตอบสนองอย่างที่ว่ามานะครับและทำมาประมวลผลเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายใน7วินาทีซึ่งสั้นมากเลยทีเดียวนะครับตอบสนองต่อการเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยประมาณ7วินาทีนะครับคืออย่างนี้เวลารถที่เป็นหนักของที่เป็น ไร้คนขับนะครับมันต้องมีการประมวลผลมันต้องมองว่าเหมือนสายตาเราอะนะครับนอกจากสายตาแล้วเราต้องมีในเรื่องของสมองเราด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ข้างหน้านะมันมีของอยู่มีของกันอยู่มีระยะห่างเท่านี้นะครับเราควรจะเหยียบคันเร่งเราควรจะเหยียบเบรกเราควรจะเบี่ยงซ้ายเราควรจะเบี่ยงขวานะครับข้างๆมีรถมาเขาจะเบียดเราไหมเนี่ยนั่นคือการประมวลผลโดยการใช้ตัวเซ็นเซอร์เข้ามาประกอบนะครับ ถ้าทำได้ดีกว่าไวกว่านั่นเท่ากับว่าโอกาสนะครับที่เหนือคู่แข่งมากกว่าก็มีมากขึ้นนะครับด้วยเหตุนี้เองครับทำให้ Luminar เองเนี่ยมีค่ายรถระดับโลกเยอะแยะไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น Volvo ฮะ Toyota นะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะฮะ รวมไปถึง Intel นะครับ Intel ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่นะครับมานำตัวเซ็นเซอร์ของ LiDAR เนี่ยไปพัฒนาในเรื่องของการผลิตรถยนต์ไร้คนขับนะครับ ซึ่งทำให้ผลประกอบการของ LiDAR เนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับในปี 2020 นะเขาก็นำบริษัทเข้าไป IPO เรียบร้อยนะครับที่ตลาดหลักทรัพย์ของ NASDAQ นั่นเองนะครับบทเรียนนี้ครับ อยากจะให้พวกเราได้ลองมองเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะลงทุนในการที่จะทำธุรกิจครับ ไม่ต้องรอให้เรียนจบเราก็ทำธุรกิจได้นะครับไม่ต้องรอ หาข้อมูลหรือเรียนแค่รั้วมหาลัยแล้วเราถึงจะมีความรู้ครับมีความรู้นอกรั้วมหาลัยเยอะเต็มไปหมดและเป็นความรู้ที่ใหม่สดในการที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยมีอนาคตที่ดีกว่านะครับ มี ในส่วนของ แนวทางการลงทุนที่ดีกว่านะครับมีอนาคตทางด้านการเงินที่ดีกว่าและที่สำคัญครับก็คือมีอนาคตทางการใช้ชีวิตที่ดีกว่านะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับถึงข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเราจะได้มีอนาคตที่ดีกว่าไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ